ของครอบครัวและชุมชน พัฒนาศักยภาพและครอบครัวของคนในชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศดำรงภูมิปัญญา และวิถีชีวิตตลอดความเป็นอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไทย และพัฒนาประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม
ผู้แทนในอำเภอ ปากฟ้า ท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ทำกิจกรรมเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในวโรกาส 60 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม เป็นวัน บารมีของพระเจ้าแผ่นดิน คนไทย ทุกวันนี้ คงลืมไปแล้วว่าที่นี่คือประเทศไทย โลกมันเปลี่ยนไปเร็ว เลยไม่รู้ที่อยู่นี่เป็นประเทศไทยหรือเปล่า ใจดี ต้องไปนั่งมองฟ้ามองดินต้องไปนั่งดูดวงหรือเปล่าครับเป็นสร้างผู้ว่าไปเผาให้เสียสตางค์หรอกว่าไม่มีตังค์ วันนี้ที่เป็นน้อง เพื่อนของน้องเพื่อนกันทั้งนั้น บ้านเดียวกันบ้านประเทศไทยถามว่า
หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องใน เพื่อปลูกฝังและสร้างค่านิยม การปกครองระบอบประชาธิปไตย